สวัสดีเพื่อนๆผมใครที่มีรถตู้นะครับทำไกด์ทัวร์ต่างๆนะครับมีในส่วนของรถทัวร์รถบัสนะครับเรามีนักเที่ยวเยอะนะครับ 30 ถึง 40 คนนะครับแล้วเราจะเอาตัวเราเตอร์อินเทอร์เน็ตของเรานะครับตัวที่ใส่ซิมได้นะย้ำนะตัวเราเตอร์ใส่ซิมนะครับแล้วไปปล่อยในรถบัสรถตู้หรือว่ารถท่องเที่ยวทัวร์ต่างๆนั่นเองครับผมให้ใช้งาน 30 ถึง 40 ท่านนะครับด้วยซิมซิมเดียวตัวเราเตอร์เดียวนั่นเองครับเราจะเอาไปใช้งานได้อย่างไรครับโดยปกติตัวเราเตอร์ทั่วไปต้องเสียบปลั๊กบ้านใช่ไหมเพื่อนๆแต่วันนี้นะครับผมเรามีในส่วนของตัวหัวแปลงครับผมจาก USB ย้ำนะตัว USB นะครับ 12 โวลต์ 2.5 แอมป์นะครับเอามาใช้งานกับตัวเราเตอร์ 4G เอามาใช้งานกับตัวเราเตอร์ 5G ได้นั่นเองครับเดี๋ยวเรามา test หน้างานให้เพื่อนได้ชมกันนะครับว่าเราเอามาใช้งานในรถนะครับใช้งานได้จริงหรือเปล่าโดยที่เราเสียบ power bank ก็ได้ 30,000 มิลลิแอมป์ 20,000 มิลลิแอมป์แล้วแต่เลือกสั่งซื้อนั่นเองครับรู้ในส่วนของตัวจุกบุหรี่ในรถแบบ 18 วัตต์ขึ้นไปนะครับ 18 วัตต์ 20 วัตต์ที่เป็นแบบ Type A ต้นทางนะครับเป็นแบบ Type A แบบนี้ย้ำนะ 18 วัตต์ขึ้นไปถึงจะใช้งานได้นั่นเองครับเดี๋ยวเราไปชมกันวิธีการเสียบเดี๋ยวผมจะ test กับในส่วนของตัวจุกบุหรี่ด้วยในส่วนของตัว Power Bank ด้วยนั่นเองครับว่าการใช้งานหน้างานจริงใช้งานได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาชมกันครับ เดี๋ยวเรามา test ในส่วนของตัว Power Bank กันก่อนนะครับสำหรับ eLoop EW55 นั่นเองครับ 20,000 มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้จ่าย USB ได้นะครับสบายสบายเลยนะครับ 18 วัตต์นะครับเรานะครับทำการเสียบตัวเราเตอร์กับตัวสาย DC ตัวนี้ก่อนนะครับตัวจ่ายไฟนะครับเข้าตัวช่องเสียบปลั๊กไฟโดยปกตินะครับเราก็เสียบเรียบร้อยนะครับเราเอาตัว Power Bank นะครับผมมาเสียบนะครับผมแล้วก็บูตเข้าระบบนะครับเดี๋ยวเราดูนะครับว่ามันจะบูตเข้าหรือเปล่าแล้วก็ใช้งานจริงได้หรือเปล่านะครับเสียบเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรารอดูนะครับในส่วนของตัวไฟนั่นเองครับผมเดี๋ยวผมขอเปิดก่อนนะเพื่อนๆเมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดนะครับผม รอนะครับผมตอนนี้นะครับสัญญาณไฟนะครับผมก็กำลังบูตมานะครับตรงนี้นะเพื่อนๆสัญญาณไฟนะครับอันนี้ผมไม่ได้ต่อปลั๊กอะไรเลยนะครับผมต่อจากตัว Power Bank นะครับผม Power Bank หัวแปลง USB DC 18 วัตต์ออกเป็นในส่วนของตัว DC นะครับที่ออกเป็นหัวกลมนะครับ12 โวลต์นะครับสูงสุด 2.5 แอมป์นั่นเองครับผมเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับผมตัวนี้ปล่อยสัญญาณในส่วนของตัวไฟเข้ามาตัวเราเตอร์นะครับเดี๋ยวเรารอบูตเข้าระบบนะครับตอนนี้เครื่องกำลังกระพริบแล้วก็บูตเข้าระบบเพื่อจับสัญญาณ Wi-Fi ในส่วนของตัวสัญญาณซิมต่างๆครับผมเดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับเดี๋ยวเอามือถือ test speed ให้เพื่อนได้ชมนะครับหลังจากที่เรา test เรียบร้อยจาก Power Bank นะครับเดี๋ยวผมจะ test ด้วยจุกบุหรี่นะครับเป็นแบบ Quick Charge 3.0 นะย้ำนะครับเป็นจุกบุหรี่แบบ USB Type A Quick Charge 3.0 นะครับที่ใช้งานได้ 18 วัตต์ขึ้นไปนะครับตอนนี้ในส่วนของตัวสัญญาณ Wi-Fi ตรงนี้นะครับขึ้นมาเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว คลื่นในส่วนของตัวซิมนะครับผมเริ่มที่จะบูตเข้าสู่ระบบแล้วนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในรถเลยหน้างานจริงเลยนะครับกรณีที่เรานะครับเอาไปใช้งานกับรถทัวร์รถท่องเที่ยวนะครับไกด์ทัวร์ต่างๆครับผมมีนักท่องเที่ยวนะครับต่างประเทศมานะครับผม 30-40 ท่านนะครับตัวนี้รับได้สบายเลยเน็ตแรงครับเอาซิมแบบ Unlimited 5G ไปใส่ครับซิมเดียวนะครับเห็นไหมรูปโลกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาในส่วนของตัวมือถือนะครับผมต่อสัญญาณ Wi-Fi test speed ให้เพื่อนได้ชมกันนะครับผมในส่วนของตัว speed test นั่นเองครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเพื่อนกำลังจับสัญญาณซิมอยู่นะครับผมมา ขอเอาอีกมือหนึ่งถือนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ในรถก็จะจับยากนิดนึงนะครับผมมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา test speed กันเลยนะครับผมมา นี่เลยเพื่อนเห็นไหม อันนี้คือ speed test จากตัวเราเตอร์ครับนี่เลยเดี๋ยวผมจะเอามานะครับ แสงมันจะนิดนึงนะเพราะว่าในส่วนของ ในรถเนี่ย ข้างนอกด้วยเพื่อนๆอยู่ข้างนอกด้วยไม่ได้อยู่ในห้องนะครับมันมีแสงเยอะหน่อยครับผมแสงอาทิตย์นะครับผมแสงแดดนี่แหละเพื่อนๆ แสงแดดเยอะนะครับมันก็เลยแบบเห็นยากนิดนึงครับลองดูเอานะครับผมตัวนี้นะครับผมก็ดาวน์โหลดไปอยู่ที่92 เมกอัพโหลดอยู่ที่28 เมกโคตรโหดเลยเพื่อนๆตัวเราเตอร์ 5G ใช้งานในรถนะครับเห็นไหมพกพาได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับโดยที่เรานะครับเสียบแค่ Power Bank นะครับผมอาศัยตัวแปลง USB นะครับที่เป็นแบบ DC นะครับต้นทาง 18 วัตต์ขึ้นไปย้ำนะ 18 วัตต์ขึ้นไป แล้วก็ออกเป็น 12 โวลต์ 2.5 แอมป์นั่นเองครับผมตัวนี้นะครับเนี่ยปื๊ดปื๊ดเลยเพื่อน100กว่าเมกเพื่อนๆ100กว่าเมกครับ107 เมกครับรอบที่2เพื่อน test ทั้งหมด3รอบเดี๋ยวผมจะถอดตัว power bank ออกแล้วก็ไปบูตผ่านในส่วนของตัวจุกบุหรี่ในรถนั่นเองครับที่เป็นช่องแบบชาร์จมือถือที่เป็น Type A นะครับรองรับในส่วนของตัว Quick Charge นะครับผมถึงจะปล่อยไฟได้ระดับแบบนี้นะครับสำหรับตัวเราเตอร์ 5G เราเตอร์ 4G ทั่วไปนะครับรอบที่2เรียบร้อยนะครับรอบที่3กันบ้างนะครับเดี๋ยวเราติ๊กแล้วก็ดูกันนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนในส่วนของพอร์ตจ่ายไฟจาก power bank ไปจุกบุหรี่นะครับผมแป๊บเดียวเพื่อนรอบูตแป๊บเดียวไม่นานครับผมนะ ปื๊ดปื๊ดเลยเพื่อนปื๊ดปื๊ดเลยนะครับตอนนี้นะครับผมก็ใช้งานได้ดีเพื่อนเอาไปใช้งานนะครับไม่ว่าจะไปดูหนังฟังเพลงไลฟ์สดนะครับผมปล่อยคลื่นสัญญาณ Wi-Fi ในรถนะครับผมให้นักท่องเที่ยวนะครับตัวนี้สบายๆเลยแรงกว่า Pocket Wi-Fi แน่นอนเพื่อนๆตัวเราเตอร์ 5G ตัวนี้นะครับผมเห็นไหมอยู่ที่ 86 เมกครับผมอัปโหลดอยู่ที่ 29 เมกครับผมโอเคอันนี้คือในส่วนของ speed นะครับย้ำนะครับเรามีแค่ตัวเราเตอร์ใส่ซิมหัวแปลง USB ออกเป็น DC นะครับ 12 โวลต์ 2.5 แอมป์นะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วเสียบ USB นะครับใช้ได้แบบสบายๆเลยเพื่อนเห็นไหมใช้สบายๆครับแทนเน็ตบ้านนะครับตัวนี้นะครับแต่อยู่ในรถยนต์นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอตัวปิดนะครับแล้วก็เอาไปเสียบจุกบุหรี่ในรถยนต์ให้เพื่อนได้ชมกันครับ เรามาเอา USB ต้นทางครับเป็นตัว Quick Charge 3.0 นะครับรองรับคือต้นทางต้องออก 18 วัตต์ขึ้นไปนะครับแล้วก็เสียบกับจุกบุหรี่ได้เลยแบบ USB ย้ำนะ USB แบบนี้เลยนะครับรองรับแบบ Quick Charge นั่นเองครับเดี๋ยวผมเสียบเข้าไปนะครับผมเสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับผมจุกบุหรี่ในรถยนต์นะครับแล้วเราก็เสียบที่ตัวเราเตอร์นะครับตัวที่เราจะไปปล่อยในรถแล้วเปิดนะครับผมรอสัญญาณบูตแป๊บหนึ่งเพื่อนๆอย่างนี้เลยนะครับรอสัญญาณบูตแป๊บหนึ่งนะครับลองดูว่าตัวจุกบุหรี่ในรถของเรานะครับเขาสามารถที่จะจ่ายไฟพอไหมนะครับผมสำหรับ Quick Charge 3.0 นั่นเองครับผมก็สามารถที่จะใช้งานได้นะผมมองว่าใช้งานแบบโอเคเลยล่ะเดี๋ยวรอดูสักครู่นะครับผมตอนนี้กำลังบูตเพื่อนๆก็แสงแดดเยอะนิดนึงนะครับเราอยู่ในรถนะครับผมหน้างานจริงเลยครับผมเนี่ยเห็นไหมแดดเปี้ยงเลยเพื่อนแดดเปี้ยงเลยนะครับผมเนี่ยใครที่จะเอามาใช้งานในรถนะครับพวกรถตู้รถทัวร์รถอะไรต่างๆครับผมก็สามารถใช้งานได้ตอนนี้ไฟกำลังกระพริบเพื่อนๆเห็นไหมไฟกำลังกระพริบกระพริบอยู่นะครับแปลว่าจ่ายในส่วนของตัวไฟพอนะครับจากจุกบุหรี่ในรถนั่นเองครับผมก็สามารถใช้งานได้หลังจากที่เราเสียบจุกบุหรี่ในรถเรียบร้อยนะครับผมก็สามารถที่จะบูตจ่ายไฟได้แบบนี้เลยนะครับย้ำนะสามารถที่จะบูตแล้วก็จ่ายไฟได้แบบนี้เลยนะครับสามารถที่จะใช้งานได้เหมือนกันกับในส่วนของตัว Power Bank เลยนะครับ เดี๋ยวเรามา test ในส่วนของ speed test ให้เพื่อนได้ชมกันนะผม test สัก 3 รอบนะครับให้เพื่อนได้ชมกันครับผมว่าจะเร็วแรงสักแค่ไหนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะเอาไปใช้งานหน้างานจริงนั่นเองครับผมสำหรับในส่วนของตัวเราเตอร์ใส่ซิมนะครับผมแล้วอาศัยตัวหัวแปลงไฟนะครับ USB Type A 18 วัตต์ Quick Charge ขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ไปเสียบเป็น DC 12 วัตต์ 2.5 แอมป์นะครับผมสำหรับเราเตอร์ 4G เราเตอร์ 5G นะครับรอบแรกอยู่ที่ดาวน์โหลด 70 เมกครับผมอัปโหลดอยู่ที่ 22 เมกถือว่าแรงเร็วนะครับผมเดี๋ยวขอตัวรอบที่ 2 แล้วก็รอบที่ 3 เดี๋ยวเรามาสรุปกันท้ายคลิปนะครับผมสำหรับใครที่สนใจตัวเราเตอร์ใส่ซิมนะครับเพื่อจะเอาไปใช้งานนะครับหน้างานที่เกี่ยวกับรถทัวร์รถบัสนะครับรถโดยสารที่ต้องการนะครับผมความที่VIP นิดนึงนะครับใช้ในส่วนของตัว Wi-Fi ในรถยนต์ที่เร็วแรงระดับเน็ตบ้านได้นะครับแบบนี้เลยนะครับรอบที่ 2 คือความเร็วดาวน์โหลดนะครับอยู่ที่ 81 เมกครับผมอัปโหลดก็อยู่ประมาณ 20 กว่าเมกนะครับถือว่าแรงเร็วนะครับเต็ม steam เลยนะครับตัวนี้ซิม 5G Unlimited ใส่ตัวเราเตอร์ NX 200 5G CPE นะครับรอบที่ 3 ครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ขอติ๊กก่อนนะครับผมมือเดียวด้วยนะครับใช้งานยากเลย <laughs> ใช้งานยากเลยนะครับถือมือเดียวด้วยนะครับมือถือนะครับติ๊กก็ติ๊กยากหน่อยนะครับผมเห็นไหมรอบที่3ครับผมรอบที่3ก็กระโดดไปนะครับผมอยู่ที่ 70-80 เมกกันเลยนะครับผมในส่วนของ speed test นะครับถ้าเกิดถามว่าเล่นเกมได้ไหมโหชัวร์เลยเพื่อนๆลื่นๆนะครับเล่นเกมดูหนังฟังเพลงครับ79 เมกนะครับผมรอบที่3นะดาวน์โหลด 79 เมกอัปโหลดก็อยู่ประมาณ 20-30 นะครับผมพอๆกันเลยอันนี้คือเราอยู่แบบพื้นที่ที่แบบทั่วไปนะครับผมแบบขับรถแบบทั่วไปอะไรประมาณนี้นะครับ29 เมกเพื่อนๆอัปโหลดนั่นเองครับผมก็สามารถที่จะไปใช้งานกันได้นะครับผมใครที่สนใจตัวเราเตอร์ตัวใส่ซิมนะครับหัวแปลง USB นะครับเป็นรุ่นใหม่นะตัวนี้นะครับรุ่นอื่นนะครับที่ขายทั่วไปมันรองรับสูงสุดอยู่ประมาณ1แอมป์ 1.5 ใช่ไหมแต่ตัวสายตัวนี้นะครับรองรับสูงสุดนะครับ 2.5 แอมป์ 12 โวลต์นะครับมันเลยไปดันในส่วนของตัวเราเตอร์ 5G ที่กินไฟเยอะกว่ารุ่น 4G ได้เปิดติดใช้งานได้อย่างนี้นั่นเองครับผมก็ลองดูนะครับเป็นแนวทางสำหรับใครที่จะเอาไปใช้งานนะครับผมในส่วนของรถทัวร์รถบัสรถโดยสารนะครับผมหรือจะเป็นไกด์ทัวร์ต่างๆนะครับผมที่มีนะครับลูกทัวร์นะ30-40 ท่านนะครับผมก็สามารถที่จะเอาตัวซิมเดียวเนี่ย ซิมเน็ตนะครับ limited เอามาใส่ตัวเราเตอร์นะครับ 5G นะครับแล้วไปเสียบจุกบุหรี่ในรถยนต์ ในส่วนของ Quick Charge ขึ้นไปนะครับ 18 วัตต์นะเพื่อนในส่วนของตัว Power Bank นะครับ 20,000 มิลลิแอม 30,000 มิลลิแอมแล้วแต่นะครับที่เรามีก็ไปเสียบกันได้เลยนะครับผมก็สามารถใช้งานได้จริงนั่นเองอันนี้ผม test ให้เรียบร้อยนะครับจากรถของผมเองนี่แหละครับผมก็สามารถใช้งานได้เลยนะทั้ง 2 ระบบทั้ง Power Bank และจุกบุหรี่ในรถยนต์นะครับก็ลองดูนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้านะครับทั้งตัวเราเตอร์หัวแปลงนะครับในส่วนของตัวจุกบุหรี่ในรถยนต์และในส่วนของตัว Power Bank เองก็ดีนะครับผมไว้ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปกดเลือกสั่งซื้อกันได้เลยนะครับมีปลายทางด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะหาสินค้าดีๆมารีวิวให้เพื่อนได้ชมกันนะครับกับไอ้2รีวิวนะครับเดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าครับ